หมดสภาพนะคะ ฮุนมาเนตยืนเหวอกลางเวทีสันติภาพ ไม่มีใครคุยด้วย สุดอับอายบากหน้ากลับเขมรค่ะ หลังจากที่ บี บี ซี ของอังกฤษรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ว่า สมาชิกไม่กี่ประเทศของบอร์ดสันติภาพกาซาเสนอให้กว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อสนับสนุนการบรรเทาทุกข์เขตฉนวนกาซา ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ เผยในการประชุมบอร์ดครั้งแรก อย่างไรก็ตามพบว่ามีพันธมิตรชาติตะวันตกของสหรัฐเป็นจำนวนมาก ปฏิเสธการเข้าร่วมค่ะ วิตกว่าองค์กรใหญ่ที่มีเป้าหมายเพื่อยุติสงคราม ระหว่างอิสราเอลและฮามาส อาจจะถูกใช้เพื่อแทนที่องค์การสหประชาชาติที่ตั้งขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติค่ะ อ้างอิงจาก ซี เอ็น เอ็น ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ในการแถลงที่ยืดยาว พบว่าทรัมป์ได้ประกาศต่อหน้าผู้ที่เข้าร่วมนะคะ ว่ามี เก้า ชาติเสนอมอบกว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อบรรเทาทุกข์กาซา และมีจำนวนประเทศราวหยิบมือเสนอจะส่งกำลังทหารเข้าร่วมในส่วนหนึ่งของกองกำลังเสถียรภาพ นอกจากนี้ผู้นำสหรัฐยังประกาศมอบเงินจำนวน สิบพัน ล้านดอลลาร์ให้กับบอร์ดสันติภาพกาซาค่ะ ที่เขาจะนั่งเป็นประธานด้วยตัวเอง ซึ่งเก้าชาติดังกล่าวได้แก่ คาซัคสถาน อาเซอร์ไบจาน ยู เอ อี โมร็อกโก บาห์เรน กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถาน และคูเวตค่ะ ส่วนสหประชาชาติจะมอบเงินสนับสนุนความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม สองพัน ล้านดอลลาร์ ส่วนฟุตบอลโลกฟีฟ่าจะทำโครงการมูลค่า เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ เกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลในเขตฉนวนกาซาค่ะ ขณะที่ เอ พี เปิดเผยว่าบอร์ดสันติภาพกาซาเปิดการประมูลครั้งที่หนึ่งในกรุงวอชิงตันดีซี ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ โดยมีผู้แทนเข้าร่วมเกือบ ห้าสิบ ชาติ ประกอบไปด้วย ยี่สิบเจ็ด ประเทศนะคะ ที่ประชุมในฐานะสมาชิก ได้แก่อาร์เจนตินา ฮังการี อิสราเอล อียิปต์ ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ คูเวต จอร์แดน กาตาร์ ตุรกี อินโดนีเซีย เวียดนาม และที่เซอร์ไพรส์ก็มีกัมพูชาค่ะร่วมเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ โดยภาพที่รายงานจาก เอ พี พบว่าในการถ่ายรูปหมู่นั้น นายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเนต ยืนข้างหลังคนใกล้ชิดทรัมป์ค่ะ ทูตพิเศษสหรัฐด้านตะวันออกกลาง สตีฟ วิตคอฟ และไม่ห่างจากรองประธานาธิบดีสหรัฐ เจ ดี แวนซ์ค่ะในส่วนของชาติผู้สังเกตการณ์ค่ะ นอกเหนือจากสหภาพยุโรปแล้ว ยังมีชาติยุโรปตะวันตกหลายชาติร่วมค่ะ ได้แก่อังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ อิตาลี ฟินแลนด์ เยอรมัน ออสเตรีย อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และมีไทยรวมอยู่ในนั้นเป็นต้นนะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คือคณะขอบตาดำ พลังเงียบแห่งรัตติกาลค่ะ ได้โพสต์ข้อความถึงภาพที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ที่ยืนอยู่บนเวทีไม่มีใครที่สนใจเข้าไปพูดคุยกับเขา ซึ่งตามสไตล์ที่ทางเพจนี้ค่ะ จะมีการพิมพ์สอดแทรกเนื้อหาเป็นภาษาถิ่น ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา เราจึงขอแปลออกมาให้เข้าใจง่ายๆค่ะ เขาบอกว่าสภาพอันน่าเวทนา และหดหู่ของฮุนมาเนตในชั่วโมงนี้ ไม่มีใครอยากจะคุยด้วย ไม่มีใครอยากรู้จัก ไม่มีใครสนใจมองเห็น เขาเนี่ยต้องก้มหน้าสีหน้าเต็มไปด้วยความรันทดอับอายและน่าสงสาร ต้องยืนอย่างหมดสภาพอยู่ตรงนั้น จะพูดกับใครก็ไม่มีใครอยากพูดด้วย เหมือนกลัวว่าเขาจะมาขอความช่วยเหลือจากประเทศของตน พูดแต่จะขอให้ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้จึงไม่มีใครสนใจค่ะ เขาได้แต่ก้มหน้ายอมรับสภาพ เหมือนพูดกับตัวเองว่าฉันมายืนทำอะไรอยู่ที่นี่ ยืนอยู่อย่างหมดอาลัยตายอยากค่ะ กับภาพที่ทุกคนเห็น หลังจากที่ผมแอบไปฟังผู้นำประเทศอื่นๆ ที่ยืนคุยกันอยู่ข้างๆเขา ก็ได้ยินเขาพูดถึงฮุนและกัมพูชาในเชิงดูหมิ่นนะคะ คนนี้มายืนทำอะไรอยู่แถวนี้ อีกคนตอบว่าไม่รู้สิ แต่เพื่อนเรารู้สึกรำคาญเขามาก ไม่อยากคุยด้วย มาขอแต่เงิน ขอให้ช่วยเหลือแต่กัมพูชา ขอไปซะทุกเรื่องเลย ไม่อยากพูดด้วยแล้ว อีกคนถามว่าใช่คนที่ชอบหลอกลวงนั่นหรือเปล่า อย่าเข้าใกล้เลย พูดมากก็มีแต่เรื่องหลอกลวง มีแต่คนพูดถึงในทางเขาไม่ดี ช่วงเวลานี้เหมือนดวงตกอย่างหนักค่ะ